สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามารีวิวกับเจ้า Ford Ranger Wildtrak 4x4 สีดำคันนี้นี่เอง ที่มีทั้งความดุดันและมีจุดเด่นมากมายครับผม มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซล 2.0 Bi-Turbo นะครับ คันนี้เนี่ยมีกำลังสูงนะครับ และมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 10 สปีด ที่มีความราบรื่น และก็ยังมาพร้อมกับระบบขับเคลื่อนนะครับ ทั้ง 4 ล้อแบบ All Wheel Drive ทำให้เหมาะสมนะครับสำหรับการเดินทางทุกเส้นทางเลยสำหรับอุปกรณ์ตกแต่งคันนี้นะครับ จะเป็นสติ๊กเกอร์ลายเสือจาก King Series ครับผมที่ให้ความดุดันนะครับทั่วทั้งคันเลย ไม่พอนะครับ ด้านหน้าด้วย เราก็ยังติดชุดแต่ง King Series มาให้ด้วยนะครับ เพื่อให้รถเนี่ยมี front ด้านหน้าที่มีความดำเงาครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับ เราติดตั้งชุดแต่ง Hamer รอบคันเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวชุดแต่งนะครับ roll bar นะครับกันชนหลังนะครับ แล้วก็บันไดข้างครับผม สำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าเนี่ยได้เลือกเป็นล้อ A Vampire ขอบ 20 Offset -5 ทำให้รถเนี่ยดูมีสไตล์และเกาะถนนมากยิ่งขึ้นสำหรับตัวยางนะครับ ผมได้แนะนำในส่วนของตัวยางเนี่ยให้ลูกค้าเนี่ยได้เลือกใช้ในส่วนของตัวยาง BF นะครับ AT ทำให้ตัวนี้เนี่ยมีความเกาะถนนมากยิ่งขึ้นครับสำหรับในส่วนของตัวไซส์ยางเนี่ยได้แนะนำให้ลูกค้าใช้เป็น 275/55 R20 ครับตัวนี้ สำหรับช่วงล่างนะครับ คันนี้ยกสูง 2 นิ้ว พร้อมสตัดปรับเกลียวทำให้ตัวรถเนี่ยดูโดดเด่นมากยิ่งขึ้นครับผม แล้วก็คันนี้นะครับ ยกเซต ปีกนกปรับองศา ช่วยเพิ่มความสามารถในการขับขี่ครับผม ยังไม่พอนะครับสำหรับในส่วนของตัวโช้คเนี่ยได้เปลี่ยนเป็นตัว monotube นะครับ ช่วยให้มีความนุ่มนวลนะครับในการขับขี่มากกว่าเดิมด้วยครับผม สรุปให้เห็นว่ารถ Ford Ranger Wildtrak รุ่นนี้เหมาะกับใคร เชิญกดไลค์กดติดตาม ถ้าคุณชอบรีวิวนี้ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ติดตาม จะมีรีวิวรถอื่นๆ อีกมากมาย ห้ามพลาด